คฤหาสน์ โย ปราณวรินทร์ หลังแต่งสามีชีวิตดุจเจ้าหญิง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือโย ปราณวรินทร์ อดีตนางร้ายหน้าคม ที่สวยโดดเด่นจนน่าอิจฉาคนหนึ่งของช่องหลากสี ที่มีผลงานการแสดงมากมาย ก่อนที่จะเฟดตัวออกไปเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งหลังแต่งงาน กับทายาทโรงแรมพันล้านอย่างราชวินนฤล่า หนุ่มลูกครึ่งไทยอินเดีย และเข้าพิธีสมรสในพิธีทางศาสนา มาทาวี หลังจากที่ฝ่ายชายนั้นขอสาวโยแต่งงานในวันครบรอบวันเกิด ยี่สิบห้า ปี เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยภาพพรีเวดดิ้งและภาพมงคลสไตล์ภารตะ ที่เข้ากับคู่บ่าวสาวสุดๆ ทั้งนี้เองเราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านของสาวโยที่อยู่กับสามีและลูกชาย ที่ต้องบอกเลยว่าหลังใหญ่มากๆ แถมชีวิตของสาวโยก็ดีมากอีกด้วย หากใครติดตามผ่านทางอินสตาแกรมจะพบเลยว่าเธอนั้นมีชีวิตดุจดังเจ้าหญิงในวังเลยทีเดียว แถมสามียังเลี้ยงดูดี แทบที่ไม่ต้องออกไปเล่นละครอีกเลย ทั้งนี้สำหรับทางด้านประวัติส่วนตัว โยปราณวรินทร์ปามี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่กรุงเทพมหานคร โดยมีพี่น้องร่วมพ่อแม่กับพี่ชายหนึ่งคน และพี่สาวหนึ่งคน เธอถือสัญชาติไทยปากีสถาน ด้านการศึกษาเธอกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดอีกด้วย โดยต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ตอนนี้ชีวิตสมบูรณ์แบบสุดๆ สำหรับโยปราณวรินทร์ รองอันดับสองเวทีการประกวดมิสไทยแลนด์ สองพันสิบ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากแต่งงานกับไฮโซชื่อดังทายาทโรงแรมเชอราตันสุขุมวิท ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะครองรักกันอย่างหวานชื่น แถมในตอนนี้ยังมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องอวิรินทร์ บุตรชายคนแรก และสำหรับในตอนนี้โยปานวรินทร์ เธอได้เลี้ยงบุตรชาย ด้วยตัวเอง ผันตัวจากนักแสดงดังมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวแล้ว สำหรับข้อมูลกิจการของสามีทายาทโรงแรมดัง หนึ่งในสองโรงแรมแบรนด์ The Luxury Collection ในกรุงเทพ ของเครือ Marriott เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมสุดหรูของแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้ ได้ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพถนนสุขุมวิท เชื่อมต่อกับสถานี บี ที เอส อโศกโดยตรง และตั้งอยู่ห่างจากสถานี เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทเพียงไม่กี่ก้าว มีห้องพักให้บริการกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ห้องเลยทีเดียว